เรารู้อริยสัจสี่สัจจะความจริงสี่ประการเนี่ยชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นการมีสัมมาทิฏฐิคือการรู้ อริยสัจสี่หรือรู้ธรรมสี่ประการเนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทีนี้ทุกข์เนี่ย ทุกขสัจ หมายถึงอะไร ทุกขสัจไม่ได้ หมายถึงแค่ความรู้สึกเป็นทุกข์ แต่ทุกขสัจเนี่ยคือ ธรรมชาติใดที่มันมีการแตกสลาย มีการแปรเปลี่ยน ไม่คงที่ ถูกเรียกว่าทุกข์หมดเลย ทีนี้เราก็มาสังเกตว่าร่างกายเราเนี่ยมีการแปรเปลี่ยนไหม คงที่ไหม ไม่คงที่ แตกสลายไหม แตกสลาย ร่างกายเราซึ่งเรียกว่ารูปเนี่ยจึงถูกเรียกว่าทุกข์ด้วย ทีนี้มีรูปแล้วมันก็มี ความเป็นเราเนี่ย มีรูปอย่างเดียวไหม ใจมีไหม หรือใครไม่มีใจ มีใจใช่ไหม ทีนี้ใจเรา คงที่ไหม ไม่คงที่ ทุกคนยอมรับหมดว่าใจไม่คงที่ จริงๆพุทธเจ้าเนี่ยให้เข้ามาเรียนรู้ตัวเราเอง และที่ท่านปฏิบัติมาเพื่อปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ตัวท่านเอง อย่างถ่องแท้ให้ละเอียดว่าไอ้ตัวเรานี่มันมันคืออะไรกันแน่ ความเป็นตัวเราเนี่ยพระองค์เรียกสักกายะหรือสักกายันตะ คือความถือว่าแปลว่าความถือว่าตัวเราว่าของเรา ลูกตาเป็นของเราไหม ทุกคนคิดว่าเป็นของตัวเองไหมใช่ไหม แขนเป็นของเราไหม ทำไม